ธรรมชาติรอบข้างช่างงดงามน่าอัศจรรย์ทั้งดอกทานตะวันที่บานสะพรั่งหรือกระทั่งเปลือกหอยที่วนกันอย่างสวยงาม ในวันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของ Fibonacci หรือที่รู้จักกันในชื่อสัดส่วนทองคำลำดับตัวเลขที่ทำให้เรารู้สึกสบายตาแต่ยังคงความลึกลับเพราะสัดส่วน Fibonacci พบเจอในธรรมชาติอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นในพืชสัตว์หรือแม้แต่ในจักรวาลทำให้หลายคนเชื่อว่าสัดส่วน Fibonacci อาจเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ของจักรวาลอย่างแท้จริง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆช่วยกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเอเชียธุรกิจด้วยนะครับ คำเตือนเนื้อหาคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาไม่ได้มีเจตนาชี้นำการลงทุนผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการแกะรอยโลกลงทุนโดยเราจะพาเพื่อนๆเรียนรู้โลกแห่งการลงทุนไปด้วยกันในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเรื่องราวของ Fibonacci สัดส่วนของตัวเลขชุดหนึ่งซึ่งซ่อนอยู่ในธรรมชาติมากมายไม่ว่าจะเป็นลวดลายบนปีกผีเสื้อการเรียงตัวของกลีบดอกไม้ลายก้นหอยที่ขดวนกันหรือกระทั่งเกลียวของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เรากำลังอาศัยอยู่เมื่อมองดีๆก็จะพบสัดส่วน Fibonacci ซ่อนอยู่อย่างน่ามหัศจรรย์ซึ่งสัดส่วน Fibonacci นี้ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังเป็นรากฐานสำคัญในการออกแบบของหลายสาขาวิชาไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะการออกแบบผลิตภัณฑ์รวมทั้งในโลกของการลงทุนของพวกเราเช่นกันครับหากย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 13 ลำดับตัวเลข Fibonacci ถูกค้นพบโดยชายชาวอิตาลีคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าเลโอนาร์โด ฟิโบนัชชีนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลีที่รู้จักกันในชื่อเลโอนาร์โด ออฟ พิซาหรือคนเผยแพร่ระบบเลขอาราบิกที่เราใช้กันในปัจจุบันนั่นเองครับโดย Fibonacci เขาได้เฝ้าสังเกตและบันทึกจำนวนกระต่ายที่เขาเลี้ยงไว้ในแต่ละเดือนจนจับทางได้ว่าการเพิ่มขึ้นของกระต่ายเหมือนจะมีสัดส่วนบางอย่างที่มีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่นำไปสู่การตั้งสมการว่าถ้าหากเริ่มต้นด้วยกระต่ายหนึ่งคู่และกระต่ายแต่ละตัวจะพร้อมสืบพันธุ์ได้เมื่ออายุครบเดือนถ้าหากให้กระต่ายแต่ละคู่ออกลูกกระต่ายหนึ่งคู่ในทุกๆเดือนก็คือออกลูกเดือนละ2ตัวและกระต่ายสามารถมีชีวิตอยู่และสืบพันธุ์ได้ตลอดไปจะมีลำดับตัวเลขเป็นไปอย่างไรจะพบว่าจำนวนกระต่ายที่เพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนจะเรียงตามลำดับ 0 1 1 2 3 5 8 13 21 34 ไปเรื่อยๆโดยตัวเลขตัวถัดไปจะเป็นผลรวมของตัวเลข2ตัวหน้าเสมอนอกจากนี้ยังพบว่าเมื่อเราหารตัวเลขลำดับในปัจจุบันโดยตัวเลขก่อนหน้าแล้วผลลัพธ์จะเข้าใกล้ค่า 1.618 มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคืออัตราส่วนทองคำหรือ golden ratio และได้ชื่อว่าเป็นสัดส่วนแห่งความสมบูรณ์แบบในสายตาของนักคณิตศาสตร์และศิลปินในสมัยโบราณ เพราะมันจะปรากฏตัวในธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอ สร้างความสมดุลที่สวยงามและสบายตา เป็นสาเหตุให้สถาปนิกและนักออกแบบในยุคปัจจุบัน ได้ออกแบบสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ จนพวกเราสามารถพบเห็นสัดส่วน Fibonacci ได้ในชีวิตประจำวันมากมาย เช่น โลโก้ของแบรนด์ดัง อย่าง Apple และ Twitter ที่มองดูดีๆก็จะพบสัดส่วน Fibonacci ซ่อนอยู่ หรือการจัดองค์ประกอบของผลงานทางศิลปะ อย่างภาพวาดโมนาลิซาผลงานทางศิลปะชื่อดังที่เราคุ้นตากันดี เพื่อนๆลองมองรูปนี้ดูสักพักสิครับ รู้สึกแปลกๆไหม เอ๊ะ มันคือสัดส่วนของอะไรสักอย่างที่เราคุ้นเคยหรือเปล่า ก็สัดส่วนขนาดหน้าจอทีวีคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งมือถือที่เราใช้งานกันทุกวันยังไงล่ะครับ ซึ่งก็มักจะมีสัดส่วน 16:9 ซึ่งใกล้เคียงกับ 1.618 ต่อ 1 อยู่ดี โดยจอทีวีหรือจอคอมที่ไม่ใช่สัดส่วน Fibonacci ก็มีนะครับ แต่จากผลสำรวจพบว่าจอคอมที่เป็นสัดส่วน Fibonacci มักมีความสบายตามากที่สุดแล้ว เมื่อต้องมองหรือใช้งานนานๆนั่นเองครับ ว่าแต่เพื่อนๆ เคยพบเจอสัดส่วน Fibonacci จากที่ไหนอีกไหมครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งมนุษย์ไม่เพียงแต่นำเอาอัตราส่วนทองคำไปประยุกต์ใช้ในงานศิลปะ หรือการออกแบบเพียงเท่านั้นนะครับ ในด้านของการลงทุนก็มีด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผู้เล่นในตลาดก็ล้วนแต่เป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์และความรู้สึกครับ ความสบายตาและสัดส่วนทองคำจึงมีผลต่อกราฟราคาได้อย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งในโลกการลงทุน Fibonacci ได้ถูกนำมาใช้วัดและวิเคราะห์ทางเทคนิคหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Fibonacci Retracement เครื่องมือคาดการณ์จุดกลับตัวของราคา เมื่อมีการปรับฐาน ก็จะอาศัยสัดส่วนจากลำดับ Fibonacci มาเป็นแนวรับสำคัญ ซึ่งต้นเหตุก็เกิดจากคนกลุ่มหนึ่งที่เฝ้าสังเกตรูปแบบกราฟราคาและข้อมูลทางสถิติ และพบว่าราคาหุ้นหรือสินทรัพย์ต่างๆ มักจะย่อลงมาด้วยสัดส่วนเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ เมื่อลองวัดดูก็โป๊ะเชะ นี่มันสัดส่วนที่มาจากลำดับ Fibonacci อย่างพอดิบพอดีครับ โดยระดับที่นิยมใช้มากที่สุดคือ 38.2% 50.0% และ 61.8% นักลงทุนจึงมักใช้ Fibonacci Retracement เพื่อคาดการณ์และวัดจุดกลับตัวของกราฟราคาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น หากราคาหุ้น Asia-Biz เริ่มวิ่งขึ้นจาก 100 บาทไปถึง 200 บาท แล้วเริ่มย่อตัวลง นักลงทุนอาจใช้ Fibonacci Retracement วัดเพื่อคาดการณ์ว่า ราคาอาจจะย่อลงมาที่ระดับ 50% หรือ 150 บาท หรือจะ 11.8% หรือประมาณ 132 บาท เพื่อรอซื้อเก็งกำไรก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งก็ได้นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้ Fibonacci รูปแบบอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Fibonacci Extension เพื่อคาดการณ์เป้าหมายราคาในอนาคต หรือ Fibonacci Time Zone เพื่อจังหวะเวลาที่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาอย่างมีนัยสำคัญ Fibonacci จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นชุดตัวเลขมหัศจรรย์ครอบจักรวาลที่ทำให้นักลงทุนหลายคนหลงไหล และนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์การลงทุนอย่างแพร่หลายครับ สรุปแล้วลำดับเลข Fibonacci หรืออัตราส่วนทองคำเป็นความมหัศจรรย์ทางคณิตศาสตร์ที่ปรากฏอยู่ทั่วไปในธรรมชาติ และได้รับการนำไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายศาสตร์ ตั้งแต่ศิลปะ สถาปัตยกรรม ไปจนถึงการลงทุน แม้ว่า Fibonacci จะไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใช้ในการรับประกันผลกำไร แต่ก็เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจ และมีประโยชน์ โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับการวิเคราะห์ในรูปแบบอื่นๆ เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุน ศิลปิน หรือแค่คนที่ชื่นชอบความงามของธรรมชาติ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Fibonacci จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดทั้งมวล คือบทสรุปของแกะรอยโลกลงทุน ตอนถอดรหัส Fibonacci สัดส่วนลึกลับครอบจักรวาล ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม และเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะแกะรอยโลกลงทุน ไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราว แต่จะช่วยให้เพื่อนๆ เป็นนักลงทุนที่เพียบพร้อมกว่าใครสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ